แนะนำบทอัลมุดดซิรอัลมุดดซิรเป็นบทมัก,กียา,ยามีห้าี5บกองการเรื่องราวของบทนี้เช่นเดียวกับบทก่อนก่อนนี้คือบทอัลมุซซัมลิลโดยกล่าวถึงมุมหนึ่งของการดำรงชีวิตและบุค,คลิกของทาา่านอซูลลลออะฮิวะสลัมด้วยเหตุนี้จึงถูกขนานนามว่าอัลมุดดซิรบทได้เริ่มด้วยการใช้ให้ทาา่านูล ลุกขึ้นมาทำหน้าที่เผยแผ่เชิญชวนด้วยความขยันขันแข็งกล่าวตักเตือนพวกปฏิเสธและอดทนต่อการทำร้ายของเหล่าคนชั่วจนกว่าอัลลอฮ์จะทรงตัดสินระหว่างท่านกับพวกเขาต่อมาบทได้กล่าวตักเตือนและเตือนสำทับบรรดาคนชั่วเหล่านั้นให้รำลึกถึงวันอันยากลำบากยิ่งสำหรับพวกเขาที่จะต้องประสบบทนี้ได้กล่าวถึงเรื่องราวของผู้ชั่วช้า คืออัลวาลิดอิบนุลมูกีรอซึ่งได้ฟังอัลกุรอานและทรงรู้ว่าเป็นคำกล่าวของอัลลอฮ์แต่เนื่องจากการเป็นหัวหน้าและยังคงมีความรักและห่วงใย,ยต่อตำแหน่งเขาจึงอ้างว่าอัลกุรอานเป็นมายากลและว่ามูฮัมหมัดเป็นนักเล่นกลบทนี้ได้กล่าวถึงไฟนรกซึ่งอัลลอฮ์ได้สัญญาไว้กับพวกปฏิเสธได้กล่าวถึงประตูนรกและยามเฝ้าประตูนรก ซึ่งพวกเขาได้รับมอบหมายลงโทษแก่ชาวนรกตลอดจนจำนวนของยามเฝ้าประตูนรกและเคล็ดลับในการกำหนดจำนวนของพวกเขาเช่นนั้นบทนี้ได้สาบานด้วยดวงจันทร์และแสงนวลของมันและด้วยยามเชา้าเมื่อมันทอแสงว่านรกนั้นเป็นหนึ่งในความหายนะอันใหญ่หลวงต่อมาในบทได้กล่าวถึงการสนทนาที่เกิดขึ้นระหว่างบรรดามุสิมผู้ศรัทธาและพวกคนชั่ว ในสาเหตุที่พวกเขาเข้าสู่นรกบทนี้ได้จบลงด้วยการชี้แจงถึงสาเหตุที่พวกมุสลิกีนไม่ยอมศรัทธาด้วยพระนามของอลอ a ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอยโอ้ผู้ห่มกายอยู่นั้นจงลุกขึ้น และประกาศตักเตือน ك ك และแด่พระผูพ้พิบาลของเจ้าจงให้ความเกลียงใคร,รและเสื้อผ้าของเจ้าจงทำให้สะอาดเสียและสิ่งสกปรกก็จงหลบหลีกให้ห่างเสียและอย่าทำคุณเพื่อหวังการตอบแทนอันมากมายและเพื่อพระผูพ้พิบาลของเจ้าเท่านั้น เมื่อเสียงเป่าถูกเป่าขึ้นาาน,นั่นคือวันนั้นเป็นวันแห่งความยากลำบากแกบ่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายจงปล่อยข้าไว้กับผู้ที่ข่า ได้สร้างเขาไว้แต่ลำพังเถิดและข้าได้ทำให้เขามีทรัพย์สมบัติอย่างเหลือลน้นและลูกหลานที่พรั่งพร้อมและข้าได้ทำให้เขาสุขสบายอย่างราบรืนนอน แล้วเขายังโลภที่จะให้ข้าเพิ่มพูนแก่เขาอีกันเปล่าเลยเพราะว่าเขาเป็นผู้ดื้อรั้นต่อสัญญาณต่างๆของเราในไม่ช้าข้าจะเพิ่มความยากลำบากให้แก่เขาอแท้จริงเขาได้ใคร่ครวญและคาดคะเนดังนั้น เขาต้องได้รับความหายนะและเขาจะคาดคะนได้อย่างไร,มมลรแล้วเขาต้องได้รับความหายนะเขาจะคาดคะเนนได้อย่างไร,มมรแล้วเขาได้ตรึกตรองมมรแล้วเขาทําหน้าบูดบึง้งและทําหน้านิ้วคิ้วขมวมมด แล้วเขาก็ผินหลังออกไปและยิงพยองแล้วเขาได้กล่าวว่านี่ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากเป็นมายากลที่สืบทอดกันมาอินฮาาอินลางออลุละยิ นี่ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากเป็นคําพูดของผู้ทุชนธรรมดาในไม่ช้าข้าจะโยนเขาเข้าสู่กองไฟที่เผาไหม้และอันใดเล่าทําให้เจ้ารู้ได้ว่าสิ่งที่เผาไหม้นั้นคืออะไร มันจะไม่เหลืออะไรเลยและมันจะไม่ปล่อยผู้ใดให้คงเหลืไวไว้ววมันจะเผาไหม้ผิวหนังจนไหมเกรียมเนือมันมีมาลายกาสิบเก้าท่านเนอันีมลากาิดเกา่าน وَمَا جَعَلنا عِدَّتَهُم إِلَّا فِتْنَةً لِّلَّذِينَ كَفَرُوا لِيَسْتَيْقِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَيَزْدَادَ الَّذِينَ آمَنُوا إِيمَانًا وَلَا يَرْتَابَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْمُؤْمِنُونَ وَلِيَقُولَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ وَالْكَافِرُونَ مَاذَا ذالِكَ اللَّهُ يَشَاءُ يُضِلُّ يَعْلَمُ رَبِّكَ ذِكْرَالِ وَأَهْدِي مَنْ مَنْ جُنُودَ และเราไม่ได้แต่งตั้งผู้ใดเป็นยามเฝ้าประตูนรกนอกจากมาริกาเท่านั้นและเราไม่ได้กำหนดจำนวนของพวกเขาไว้ เ,เพื่อเป็นการทดสอบแก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเพื่อบรรดาชาวคัมภีร์จะได้เชื่อมัน่นและบรรดาผู้ศรัทธาจะได้เพิ่มพูนการศรัทธาและบรรดาชาวคัมภีร์รวมทั้งบรรดาผู้ศรัทธาจะไม่ต้องสงสยัยและเพื่อบรรดาผู้ในหัวใจของพวกเขามีโรครวมทั้งบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวว่าอาลัลลอฮ์ทรงประสงค์อะไรด้วยอุปมาณี้ เช่นนั้นแหละพระองค์จะทรงทําให้ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์หลงทางและจะทรงให้ทางนําแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และไม่มีผู้ใดรู้จํานวนไพร่พลของพระผู้อภิบาลของเจ้านอกจากพระองค์และนี่ไม่ใช่อื่นใดนอกจากเป็นข้อตักเตือนแก่มนุษย์เลลปล่าเลยขอสาบานด้วยดวงจันทออร์ขอสาบานด้วยกลางคืน เมมื่ออันคล้ยไปขอสาบานด้วยยามเช้าเมื่อมันทอแสงถ้าจริงนรกนั้นแน่นอนเป็นหนึ่งในความไหายนะอันใหญ่หลวงเพื่อเป็นการเตือนสำทับแก่มนุษย์ สำหรับผเเ anyway> Elena> ู้ที่ประสงค์ในหมู่พวกเจ้าจะรุดหน้าไปสู่ความดีหรือจะรังท้ายเพื่อกระทำความชั่วคลบบแต่ละชีวิตย่อมถูกคำประกันด้วยสิ่งที่มันขนขวายไว้ออิลลาาับยมีนยกเว้นบรรดาผู้อยู่เบื้องขวาีนาายะะลู อยู่ในสวนสวรรค์อันหลากหลายพวกเขาจะไต่ถามซึ่งกันและกัน,น,นเกี่ยวกับพวกที่กระทำความผิดะอะไรที่นำพวกเจ้าเข้าสู่กองไฟที่เผาไหม้พวกเขากล่าวว่าเราไม่ได้อยู่ในหมู่ผู้ทำละหมาด เราไม่ได้ให้อาหารกับบรรดาผู้ขัดส่วนคมอลและพวกเราเคยมั่วสุมอยู่กับพวกที่มั่วสุมและเราเคยปฏิเสธวันแห่งการตอบแทน จกระทั่งความตายได้มาอย่างเราุดังนั้นการช่วยเหลือของบรรดาผู้ช่วยเหลือจะไม่เกิดประโยชน์อันใดแก่พวกเขาดังนั้นเกิดอะไรขึ้นแก่พวกเขาโดยที่พวกเขาผินหลังออกห่างจากข้อเตือนสติกุรุมุต fi ประหนึ่งว่าพวกเขาเป็นลาเปรียวที่ตื่นตระนหนกหน,นีจากเสือสิงห์แต่ทั้งทุกคนในหมู่พวกเขาต้องการที่จะมีแผ่นบันทึกยื่นมาให้เขา,า,ลลาไม่เลยยิ่งไปกว่านั้น พวกเขายังไม่เกรงกลัววันพะโลกอีกด้วยลไม่เลยแท้จริงนั่นคือข้อเตือนสติฉะนั้นผู้ใดประสงค์เขาก็จะรำลึกได้ฉะนั้นผู้ใดประสงค์เขาก็จะรำลึกได้ และพวกเขาจะไม่รำลึกได้เว้นแต่อัลลอฮ์ทรงประสงค์พระองค์เท่านั้นคือพระเจ้าแห่งการยำเกรงและพระเจ้าแห่งการให้อภัย